จ๊ะเอ
เรียบร้อยหรือยัง
๋ สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ
วันนี้ทำอะไรให้ป้าป้ากินลูก
อันนี้ผมตั้งชื่อว่า วอดก้ามะนาว กับ น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งจากอะไรนะ
น้ำผึ้งจากไหน
จากไหนนะเนี่ยประจง
น้ำผึ้งเดือนห้าจากธรรมชาติจาก
บุรีรัมย์เหรอ
อะไรนะ บุรีรัมย์
เออแล้วน้ำผึ้งหนูไปไหนไม่รู้อะน้ำผึ้งป่าลังดินอะขวดน้อยอะ หายไปไหนไม่รู้ เออ อ่ะอันไหนก็ได้เหมือนกันหมดอะอร่อย สงสัยอร่อยมันจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้หาไม่เจออะ อืม อันแก้วใหญ่ของใครอะป้าจงเหรอ
อันเดียวกันเนี่ยครับ
อ๋อไม่ใช่มันใหญ่อะเพราะมันก็เหมือนกันเนาะ
เท่ากันแหละเพียงขายาว
อ๋อขายาวเฮ้ย เอาแล้ว อันนี้ทำอะไรเนี่ยทำฉลองจะไป
ฉลอง
จะไปรัสเซีย
ทำงาน
ฉลองก่อนเดินทางไปรัสเซีย
อ่า
<coughs> เอาแล้วจะเมาแย่ซะมั้ง Jutarat เอ๋ย เอาแล้วเอาแล้ว พี่ไข่ พี่ไข่เชิญค่ะหลานทำให้แล้วเนี่ย <coughs> พี่ไข่ มา เพิ่งจะกินข้าวกันอิ่มเมื่อกี้นี้พรุ่งนี้จะไปรับวีซ่าที่สถานทูตไทย สถานทูตรัสเซียในไทย
ฉลองจะไปรับวีซ่าแล้วฉลอง
อ๋อฉลองก่อนใช่ไหม
ฉลองก่อนไปรับวีซ่า
<laughs> รับวีซ่าเสร็จแล้วไปไหนกรมแรงงานใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออ อีกไม่นานเกินรอแล้วล่ะ
คนชอบโค้กก็ใส่โค้กได้นะครับโค้กฝาหนึ่งสองสามฝา
อ่ะ อ๋อใส่ได้ใช่ อ๋อเหรอ เอาตายแล้วแล้วป้าจะเมาไหมล่ะลูก
พอดีพอดีนะฮะ
เออ
ไม่เมาหรอกแก้วเดียวไม่ได้ทำให้เพื่อเมา
อ๋อ เอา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  เอาแล้ววะ อ่ะตอนนี้มาอยู่พักรอ รอรับวีซ่าทำวีซ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้ก็รอรับวีซ่าเพิ่งจะเมื่อเช้าที่ทำ อะไรนะ น้ำยาป่าใส่ ไก่ เท้าไก่ ภาษาชาวบ้านก็ตีนไก่อะอร่อย เออ โน่นบาจง มาแล้วพี่จงทำอะไรอ่ะ พี่ไข่นุ้ยมาแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่กับเราก็อดไปตามระเบียบแล้วกันนะ ขอบคุณน้องเคนนะครับเนี่ยทำให้ดื่มเนี่ยให้ชิมเนี่ย
ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับผม
นั่นน้องเคนบอกขอบคุณครับ
เนี่ย
อ่า
ไหนล่ะคุณไข่
ว่าจงเอาก่อนเลย
ไก่
มะนาว Cocktail มะนาวน้ำผึ้งสามชั้น
อ๋อ Cocktail มะนาวน้ำผึ้งสามชั้นเห็นไหมปกตินางจะทำงานที่ไหนนะคะ
ที่ดูไบครับโรงแรมดุสิต
น่ะ นางจะทำงานที่ดูไบโรงแรมดุสิตที่ดูไบ
สาขาอยู่ดูไบ
เห็นไหมสไตล์ดูไบโอ้ยเป็นลาบปากหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะจะเมาแย่ซะมั้ง เอามามามาพี่ไข่นุ้ย
เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
เออ เร็วเร็วเอาเลือกเอาแล้ว
ป้าถ่ายรูปเอากัน
ไม่ได้ถ่ายมาแล้ว
ถ่ายอยู่
ถ่ายไว้แล้วถ่ายวิดีโอเรียบร้อยแล้ว
มาเร็ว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 
ไม่ใช่อันนี้เขาจะส่งให้ทางบ้านเขาดู
ถ่ายรูปก็ไอ้อำเพิ่นกันอันที่บอกว่าพี่เขาอันว่าจบอันนี้แหละเพิ่น
จะพูดภาษาต่างประเทศสิ
โอ้ยหนอแต่ก็บอกว่า
เออ นวดฝีมือดีนะถูกเส้นโหเยี่ยมเลยเนี่ยนวดหนักด้วยแหละ กับข้าวก็อร่อย เอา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  เอาเลือกไปหนึ่งแก้วค่ะคุณพี่
คือเห็นงามแถวว่ะ
อ่ะฮะ อันนี้ลอง จะรู้นะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่งามเท่าไหร่นะเนี่ยปกติแก้วเขาใส่
ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมอะ
เออถ้ามีอุปกรณ์พร้อมมันจะสวย
ทำได้เต็มที่เลย
อันนี้แค่ไม่พร้อมนะเนี่ย้
กว่านี้อันนี ไม่พร้อมเท่าไหร่ได้แค่นี้
เห็นไหมหลานชายน่ารักหรือเปล่าโอ้โถสวัสดีครับเอาเร็ว เอาไม่เลือกสักทีคุณพี่เนี่ยเออเอาไป
โอเค
เอามาแก้วหนึ่ง
หนึ่งแก้ว แล้วเราก็
แล้วมาซบกระสอบ
มาชนชิงชิงเร็วชิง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 
ส้นกันอีกสิ
เอ้า ให้ไข่ส้นได้เลยเนี่ยไม่ได้เฮ็ดโชว์เด้
อือหือ จะไปทำงานรัสเซียแล้วแหม เราขอบอกนะคนตากล้องนี่ก็ไม่ใช่ดื่มเป็นนะ
เอาส้นแบบไหน อ่าจับ
เอาแก้วไหนก็ได้เอา
เอาแก้วไหนก็ได้อะจัดไป
ไปรัสเซียก็ต้องเติมวอดก้าแน่นอนอยู่แล้ว
อะไรอะไรอะไร
เอาตัวเองก็หยิบเอามาช้อน
โอ้ย ของชอบของสูงนะ
เออ
เอาของสูงแล้วกัน <laughs> จะบอกของใหญ่ก็ใช่ที่เนาะ อ้าวเย
ยกประสาทยกประสาท
้
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
สาธุ
ลองซิลองซิลองซิ
เออ เดี๋ยว ใส่อะไรบ้างเนี่ย
เอออร่อยดีอ่ะ
เผื่อเรา
นั่นเอง
ได้มาทำ
น้ำผึ้งสดสดมะนาว
ก้า
หากินไม่ได้เด้อ
วอดก้า
เออ
โอ้น้ำผึ้งสดสด
ใช่ครับ
ใช่ใช่อะไรใส่มะนาวใส่วอดก้า
โซดามะนาว
แล้วก็เหล้าส้มเหล้ารสชาติส้มหน่อยนิดนึงไอตัวสีส้มอ่ะ
เอาตัวเองไม่เอาเหล้าขวดสีส้มออกมาโชว์หน่อยล่ะคะ
นี่
นี่อันนี้
ที่ส่วนผสมโน่นเอาสีส้มไงนั่น
นี่คือเหล้าอะไร เหล้าอะไรนี่อันนี้คือวอสก้าไทยเหรอคะ
ไม่ใช่โค้ก
วอดก้าไทยครับผลิตที่ กาญจนบุรี
อ๋อกาญจนบุรีและนี่ล่ะคะ
อันนี้ก็จาก อันนี้ทำเดาถูกนะอิตาลี เอ้ยฟรานซ์ฝรั่งเศส
โอ้ โอ้มาจากฝรั่งเศสเลยแหละ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เหล้ารสชาติส้มครับอันนี้เขาให้ใส่แค่ครึ่งฝา
อันนี้เหล้าแล้ว เหล้า อ
ในเครื่องดื่ม
เครื่องผสมเป็น
ื ม
เครื่องผสม
เครื่องผสมของฝรั่งเศสนะคะคุณไข่
อ่า อันนี้เครื่องดื่มมาจากฝรั่งเศสนะจ๊ะเออ
แพงนี่นะขวดหนึ่ง
ทำไมนะ
แพงนี่นะขวดหนึ่งขวดหนึ่ง
แพงไม่แพงเดี๋ยวไปดูที่รัสเซียเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปไปเนี่ย
เดี๋ยวขากลับฝากซื้อมาให้ผมนะครับ
อืม
เออหิ้วมาให้หลานด้วย อร่อยไหม
แต่ไปเฮ็ดแจกพวกอยู่บ้านกินมันสิบ่เมาหัวถี่บ่
เจ๊อร่อยไหม
มาพี่คิดก็ทำ คิดถ้าทำให้ป้าป้า
ฮะอร่อยไหม
อร่อยแต่มันก็ไม่มันรู้สึกจะไม่พอมั้งค่ะ
ว้าย เอาคิดเอ้ยป้าบอกว่าไม่พอวะลูก
ใส่น้อยไง
อ๋อไม่พอ
ตายหาแล้ว
ไม่พอก็เพิ่มได้ครับ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่มไอตัววอดก้า
ขอชิมมั่งนะจุฑาขอชิมมั่ง
อ่า ต้องเพิ่มวอดก้าลงไป
อืม
ไปกับฝรั่งมาแล้ว
อีก
ลำนี่เนาะ
มันถึงจะลำ
อือ
แล้วเขา
ไป
หือ
ปกติเขาจะใส่เอาใบเนี่ย
คอนโดเหรอ
แต่งแก้วด้วย
อืม
ใบยัง
อ้าย
ใบเนี้ยอะไรเพิ่นสิใส่แต่งแก้วสินะ
อืม
ฮะ
เขาจะเอาแต่
เดี๋ยวเราไปลองทำกันบ้างไหม
หลงทางแล้วโชคสมัยนี้มันมี
ปกติเขาจะแต่ง
GPS
ยังไงเนี่ยฉลองกันก่อนจะไปทำงาน พรุ่งนี้ไปรับวีซ่าเสร็จแล้วก็ไปกรมแรงงาน
เดี๋ยวคิด
อืม
ขอใช้ power bank พ่อแป๊บนึง
อีกไม่กี่วันละก็จะไป ทำงานที่ประเทศรัสเซียเมืองเยคาเทรินเบิร์ก
สแน็คของพ่อใช่ไหมที่วางบนโต๊ะนู่น
ตอนนี้ที่นู่นก็คงจะอากาศดีถ้ายังไงไปถึงนู่นเดี๋ยวจะ ส่งวิดีโอหรือข้อความอะไรภาพสวยๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ชีวิตคนไทยในต่างแดน อืม คิดถึงพวกเราแย่แล้วมั้งคนที่นู่นอ่ะ เจ๊เมื่อไหร่จะไป กลับไปอีกปะ
ไม่รู้ถ้าเจ้านายยังเอาเจ้านายไม่เอาแล้วมั้ง
อุ้ยรุ่นนี้ยังเอาอยู่ พี่หนู63แล้วยังทำงานได้อยู่เลยยีวิมลสิริอ่ะเก่ง
ไอ้อำว่าน้ำสมุนไพรเสียว่าสั่น
เออ เออรุ่นนี้ยังใช้ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันมาจากฝรั่งเศส
กลับมาอยู่บ้าน2 ปีเป็นไงใหญ่ขึ้นเลย
น้ำสมุนไพรจังได
น้ำสมุนไพรจากฝรั่งเศสเนี่ยขวดมันน่ะนี่ขวด
เออ
เนี่ยขวดมันนะ
มัน ขวดน้ำสมุนไพร
ฝรั่งเศสใช่ เหล้าส้มมาจากฝรั่งเศสแต่ขวดสีขาวเนี่ยทำวอสก้าของไทยผลิตที่กาญจนบุรี เออใครสนใจก็ลองทำดื่มดู
จบปริญญาโหบ่
เห็นไหม นี่มะนาวด้วยมีอะไรเนี่ย มีใบ
เราไม่พอเหรอครับ
จบ
มันไม่เข้มพอเลย
ดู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 
ไม่ใช่มันแก้วเดียวมันไม่พอ
คนทำ
ทำได้
ติดใจแล้วทำให้แก้วเดียวไม่ได้ต้องทำอีกใช่ไหมคะ
ทำได้ทำได้ ทำได้มีอีกมีอีก
ปริญญาจบปริญญ
เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำแข็งก่อน
นั่น
า
ซื้อน้ำแข็งเราเล็กเปล่า
เพราะว่าไม่มีน้ำแข็ง
วันนี้ป้าบอกว่าไม่วันนี้ไม่ดื่มเบียร์ค่ะก็เห็นได้ข่าวว่าจะมีคนทำอะไรนะชงเหล้าให้ดื่มว่ะ ร้านก็เลยจัดให้ซะเลย โอเค
Cocktail
อ๋อ Cocktail ใช่ไหมก็ไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกันนะเอาไหม
ถ้าร้านถ้าที่เขาทำขายที่ร้าน
แก้วนี้
หอมน้ำผึ้ง
กี่บาท
100 กว่าบาท
ว้าวแต่เรากินวันนี้ ฟรี อ่า ฟรี ลาบปากใช่ไหมหัดไว้ จะได้พูดกับคนอื่นรู้เรื่อง ว่ามันเป็นยังไง Cocktail เนี่ย เออ โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ไปรับวีซ่าจ้ะ บ๊ายบาย คนงาม ไข่นุ้ย